สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fantasy BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาเล่านิทานเวตาลตอนกำเนิดตำนานค่ะ นิทานเวตาลตอนกำเนิดตำนาน เนื้อเรื่องมีอยู่ว่า มีพระราชาผู้หนึ่งนะคะ นามพระวิกรมาทิตย์ ซึ่งก็คือคนนี้ ครองราชย์อยู่ที่กรุงอุชัยยินี พระวิกรมาทิตย์คนนี้เป็นพระราชาที่เก่งกาจมากนะคะ แล้วก็อยากจะเสด็จออกไปเที่ยวยังเมืองต่างๆ เพื่อหาทางยึดเอามาเป็นเมืองขึ้นนะคะ พระราชาพระองค์นี้กับลูกชาย ซึ่งก็คือพระธรรมทวัตจึงปลอมตัวเป็นโยคีนะคะ แล้วก็ออกไปเที่ยวยังเมืองต่างๆ โดยที่พระวิกรมาทิตย์เนี่ยก็ได้มอบราชการบ้านเมืองให้กับน้องชายนามพระพุทธราชให้ปกครองแทนพระองค์นะคะ พระพุทธราชก็คือคนนี้นะคะ พระพุทธราชคนนี้ก็เป็นชายที่ซึมเศร้านะคะ เนื่องจากสูญเสียชายาผู้เป็นที่รักไป เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่พระพุทธราชเสด็จออกไปล่าเนื้อในป่านะคะ แล้วก็พบเจอหญิงม่ายผู้หนึ่งเนี่ยเดินเข้าสู่กองเพลิงเผาศพพราหมณ์ผู้เป็นสามี เมื่อกลับถึงวังนะคะ พระพุทธราชก็เล่าให้ชายาฟัง แล้วชายาของพระองค์เนี่ยก็ทูลต่อพระองค์ว่า เมื่อผัวสิ้นชีพไปแล้ว หญิงดีย่อมสิ้นชีวิตด้วยเพลิงแห่งความทุกข์ หาต้องตายในกองเพลิงเผาศพสามีไม่ และในวันหนึ่งนะคะ พระพุทธราชเนี่ยก็ออกอุบายให้มหาดเล็กเนี่ยไปทูลแก่พระชายาของพระองค์ว่า พระองค์ได้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว พระชายาที่ได้ยินเช่นนั้นนะคะ ก็ล้มลงสิ้นชีวิตด้วยเพลิงแห่งความทุกข์ และเมื่อพระพุทธราชได้รู้ข่าวก็คือเสียใจมากนะคะ จึงกลายเป็นคนซึมเศร้า และเมื่อพระวิกรมาทิตย์คนเนี้ยที่เป็นพี่ชายเนี่ยได้มอบราชการบ้านเมืองให้เขาดูแล เขาก็ดูแลอย่างดี แต่ว่าเขาไม่ได้สนุกกับงานที่ทำนะคะ จนกระทั่งกามเทพก็แผลงศรอีกครั้งนะคะ ทำให้เขาอ่ะได้พบเจอกับหญิงรูปงามผู้หนึ่ง และเขาก็แต่งตั้งหญิงผู้นั้นอ่ะเป็นพระชายาคนใหม่ ก็คือคนในรูปนี้นะคะ แต่พระชายาผู้นี้ไม่ได้รักพระองค์ แต่กลับไปรักอำมาตย์หนุ่มผู้หนึ่งที่ชื่อว่ามหิบาล และในวันหนึ่งนะคะ มีพราหมณ์ผู้หนึ่งอ่ะได้ผลไม้วิเศษมาจากเทวทูต ซึ่งผลไม้ชนิดนั้นน่ะ เมื่อใครได้กินน่ะ ก็จะทำให้มีชีวิตที่ยืนยาว เป็นผลไม้อมฤต และด้วยความที่พราหมณ์ผู้นั้นน่ะ ไม่ได้อยากจะมีชีวิตยืนยาว ก็เลยไปถวายผลไม้ชนิดเนี้ยให้กับพระพุทธราช พระพุทธราชก็รับไว้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็เอาไปให้พระชายาของตนก็คือผลไม้ลูกนี้เลย แต่ใครจะรู้ว่าพระชายาของพระองค์เนี่ย ก็ได้มอบผลไม้ชนิดเนี้ยต่อให้กับอำมาตย์ผู้เป็นที่รัก และอำมาตย์หนุ่มผู้นั้นน่ะ ก็ได้มอบต่อให้กับนางสนมรูปงามผู้หนึ่งที่ตัวเองหมายปองอยู่ และด้วยความที่นางสนมผู้นั้นน่ะ ต้องการหาความดีความชอบ และก็คิดเป็นใหญ่ ก็เลยนำผลไม้ชนิดเนี้ยไปถวายให้กับพระพุทธราชอีกทีหนึ่ง และเมื่อพระพุทธราชเห็นเป็นเช่นนั้นก็เข้าใจในทุกอย่าง เขารู้สึกเจ็บปวด จากนั้นก็ไปหาพระชายาของตนเอง และถามว่าพระชายากินผลไม้ทิพย์ลูกนั้นหรือยัง พระชายาก็ตอบว่ากินไปหมดแล้ว จากนั้นพระพุทธราชก็เลยหยิบผลไม้ชนิดนั้นน่ะให้พระชายาดู จากนั้นก็สั่งตัดหัวพระชายา และเสวยผลไม้ลูกนั้นจนหมด จากนั้นนะคะ พระพุทธราชคนนี้ก็คือทิ้งราชสมบัติแล้วก็เข้าป่าไปเป็นโยคีเลย และด้วยความที่ว่าเมืองอุชัยยินีเนี่ยก็กลายเป็นไร้ผู้คนดูแล ก็เลยเรื่องก็เลยร้อนไปถึงพระอินทร์ พระอินทร์น่ะก็เลยส่งอสูรตนหนึ่งอ่ะที่ชื่อปัทภพิบาลลงมาปกป้องเมือง ก็คืออสูรตัวนี้นะคะ ก็คือพระอินทร์ส่งอสูรตัวเนี้ยมาปกป้องเมือง ขณะที่ไม่มีใครดูแลนะคะ ส่วนพระวิกรมาทิตย์นะคะ ที่ได้ยินเรื่องราวของพระพุทธราช ว่ากลายไปเป็นโยคีอยู่ในป่าแล้ว ก็รีบกลับมายังเมืองของตัวเองนะคะ แต่ว่าก็ไปพบอสูรตัวเนี้ยเฝ้าอยู่ที่ประตูเมือง ก็เลยเกิดการต่อสู้กันนะคะ และพระวิกรมาทิตย์ก็ชนะ อสูรตัวเนี้ยก็เลยพูดกับพระวิกรมาทิตย์ว่า พระองค์ได้ทีแล้ว นับว่าทำให้ข้าพเจ้าล้มได้ ข้าพเจ้าจะยอมถวายชีวิตพระองค์แก่พระองค์ เมื่อพระวิกรมาทิตย์ได้ยินน่ะ ก็ไม่เข้าใจ อสูรตัวเนี้ยจึงเล่าเรื่องอดีตของพระบิดาของพระวิกรมาทิตย์ให้ฟัง เพราะอดีตของพระบิดาของพระวิกรมาทิตย์เนี่ยจะก่อให้เกิดภัยร้ายต่อพระวิกรมาทิตย์ ซึ่งก็เป็นภัยร้ายที่ทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตในเร็ววันนี้ และอสูรก็เล่าว่า ในกรุงอุชัยยินีเนี่ยมีคนที่เกิดวันเดือนปีเดียวกันแล้วก็ฤกษ์เดียวกันอยู่ด้วยกันสามคน คนแรกคือพระวิกรมาทิตย์ คนที่สองคือบุตรชายพ่อค้าน้ำมันซึ่งตายไปแล้ว และคนที่สามก็คือเป็นโยคี และก็บอกว่าโยคีคนที่สามเนี่ยแหละ โยคีผู้นี้แหละที่คิดจะฆ่าพระวิกรมาทิตย์ เพราะพระบิดาของพระวิกรมาทิตย์เนี่ยได้เคยไปสร้างความแค้นให้กับโยคีผู้นี้ไว้ ซึ่งก็คือโยคีผู้นี้นะคะ และเรื่องในอดีตก็มีอยู่ว่าในวันหนึ่งเนี่ย พระบิดาของพระวิกรมาทิตย์เนี่ยก็ไปเจอโยคีผู้นี้อยู่ในป่ากำลังทำตบะอย่างเคร่งครัด จึงคิดอยากจะทดลองตบะของโยคีผู้นี้ จึงสั่งป่าวประกาศไปทั่วเลยว่าถ้าใครทำให้โยคีผู้นี้เข้ามายังพระนครได้ก็จะประทานรางวัลให้ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีหญิงผู้หนึ่ง นามว่านางวสันตเสนา ก็คือผู้หญิงคนนี้ นางผู้นี้ก็คืออาสาทำการนี้ และเมื่อหญิงสาวผู้นี้เข้าไปในป่า ก็ไปหลอกลวงโยคีผู้นี้เข้า บอกว่าตนเองอ่ะเป็นลูกสาวเทวดา ได้มาพักอาศัยอยู่ในป่านี้เพื่อถือพรต และก็เริ่มชักชวนให้โยคีอ่ะถือพรตตามในแบบของนาง ซึ่งทุกอย่างก็คือการล่อลวงให้โยคีเสียตบะ และสุดท้ายนะคะ โยคีกับหญิงสาวผู้นี้ก็มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน และหญิงสาวผู้นี้ก็หลอกล่อให้โยคีเข้ามายังพระนครเพื่อรับรางวัล และเมื่อโยคีผู้นี้รู้ความจริงทุกอย่างแล้วว่าตัวเองโดนหลอกใช่ปะ ก็สาปทุกคนที่อยู่ที่นั่น แต่ว่าโยคีอ่ะเสียตบะไปแล้วไงก็เลยไม่สามารถสาปผู้ใดได้ หลังจากนั้นนะคะ โยคีผู้นี้ก็กลับมายังป่าแล้วก็ฆ่าลูกของตัวเองทิ้ง จากนั้นก็เริ่มทำตบะใหม่ และคิดอยู่เสมอว่าจะต้องกลับไปล้างแค้นพระบิดาของพระวิกรมาทิตย์ให้ได้ แต่ว่าพระบิดาของพระวิกรมาทิตย์เนี่ยสิ้นพระชนม์ไปก่อนแล้ว จึงคิดที่จะฆ่าพระวิกรมาทิตย์เพื่อที่จะแก้แค้นล้างแค้น และคำพูดที่อสูรพูดกับพระวิกรมาทิตย์ว่าข้าจะยอมถวายชีวิตของพระองค์ให้กับพระองค์ ก็คือเป็นการเตือนพระวิกรมาทิตย์ว่าจะมีคนปองร้ายนั่นเอง และยังบอกว่าถ้าพระวิกรมาทิตย์เนี่ยรอดพ้นจากภัยครั้งนี้ไปได้ ก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างผาสุก และจากนั้นอสูรก็หายไปนะคะ พระวิกรมาทิตย์ที่ได้รู้เรื่องนี้เข้าก็เลยเริ่มระวังตัว แต่ว่าก็ยังไม่พ้นอุบายของโยคีผู้นี้นะคะ เมื่อโยคีผู้นี้แทรกเป็นพ่อค้าแล้วมาเข้าเฝ้าพระวิกรมาทิตย์และมอบผลไม้ชนิดหนึ่งให้กับพระวิกรมาทิตย์และในผลไม้ชนิดนั้นน่ะมีทับทิมมีค่าซ่อนอยู่ แล้วก็ถวายผลไม้ชนิดเนี้ยทุกวันทุกวัน จนพระวิกรมาทิตย์ชอบใจ ก็เลยถามแก่พ่อค้าคนนี้ว่า ท่านประสงค์สิ่งใดก็จงบอกมา พ่อค้าก็เลยบอกว่า ที่จริงอ่ะ ข้าไม่ใช่พ่อค้าหรอก แต่ข้าเป็นโยคีชื่อว่าสารติสิน แล้วข้าเนี่ยกำลังจะทำพิธีบางอย่างในป่าช้า และข้าพเจ้าขอเชิญพระองค์ และพระราชบุตรมาช่วยข้าพเจ้าในการนี้ และเมื่อโยคีพูดจบ พระวิกรมาทิตย์ก็รู้ได้เลยว่าชายผู้นี้ต้องเป็นโยคีที่จะต้องมาล้างแค้นตัวเองแน่ๆ แต่ด้วยความที่พระวิกรมาทิตย์เป็นกษัตริย์ และในเมื่อโยคีขอก็ต้องทำตาม และเมื่อถึงคืนนั้นนะคะ พระวิกรมาทิตย์และพระราชบุตรก็ไปยังป่าช้าแห่งนั้น ซึ่งก็คือภาพนี้นะคะ ไปหาโยคีที่ป่าช้า และโยคีก็ขอให้ทั้งสองไปที่ป่าช้าทางทิศใต้นะคะ เพื่อไปนำศพของคนตายที่ถูกแขวนอยู่บนต้นอโศกกลับมา พระวิกรมาทิตย์ก็ทำตาม และเมื่อไปถึงนะคะ ก็พบศพที่ถูกห้อยหัวลงมาจากต้นอโศก แต่ว่าศพนั้นน่ะกลับลืมตา และก็กระดิกหางได้ ซึ่งสิ่งนั้นน่ะก็คือเวตาล และพระวิกรมาทิตย์ก็พยายามนำตัวเวตาลลงมา แต่เวตาลก็กลับขึ้นไปอยู่บนต้นอโศกเหมือนเดิม และด้วยความพยายามครั้งที่เจ็ดของพระวิกรมาทิตย์นะคะ เวตาลก็ยอมให้พระวิกรมาทิตย์จับไปให้โยคี ก็คือรูปนี้ แต่ว่าเวตาลน่ะมีข้อตกลงกับพระวิกรมาทิตย์ว่า ในขณะที่พระวิกรมาทิตย์และพระราชบุตรเนี่ยเดินทางกลับไปหาโยคี เวตาลจะเล่าเรื่องให้กับพระวิกรมาทิตย์ฟัง และถ้าพระวิกรมาทิตย์เฉยเมย ปล่อยผ่าน ไม่ตอบ ไม่โต้ ไม่คุยกับเขา เขาก็จะยอมปล่อยพระวิกรมาทิตย์ให้เดินไปเรื่อยๆ แต่ถ้าพระวิกรมาทิตย์เนี่ยจิตไม่แน่นิ่งพอ เผลอพูดคุยหรือตอบคำถามกับเขา เขาอ่ะก็จะเหาะกลับมาที่ต้นอโศกมาอยู่ที่ต้นอโศกเหมือนเดิม ส่วนพระวิกรมาทิตย์อ่ะก็ไม่มีทางเลือก ก็เลยตอบตกลงนะคะ และเนี่ยก็คือนิทานเวตาลตอนกำเนิดตำนานนะคะ พวกเราก็จะได้รู้ต้นสายปลายเหตุของเรื่องทั้งหมดแล้วเนาะ และในคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเล่าเรื่องแรกของเวตาลนะคะ ที่จะเล่าให้กับพระวิกรมาทิตย์ฟัง ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ไปฟังกันต่อในคลิปหน้าเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอพอไว้ตรงนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย